ท่าเรือราชวงศ์นะครับ บรรยากาศท่าเรือราชวงศ์ถนนทรงวาดครับ วิ่งตรงมาจาก แยก ราชวงศ์นะครับ บริเวณนี้ เยาวราชสี่แยกราชวงศ์ตรงเข้ามานะครับผม ตรงนี้ก็จะมีธนาคารกรุงไทย สาขาท่าน้ำราชวงศ์ แล้วก็จะเป็นท่าเรือราชวงศ์นะครับ ซึ่งก็ยังให้บริการอยู่นะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันครับผม โอ้วันนี้คลื่นแรงมากเลยครับเรือใหญ่ผ่านไป บรรยากาศริมแม่น้ำวันนี้ มีเรือข้ามฝั่งมาด้วยนะครับ ตอนปากเกร็ดครับ มีที่พักคอยผู้โดยสารด้วยนะครับ มีเรือไฟฟ้าให้บริการนะครับ ไทยสมายโบ๊ทเดินทางด้วยรอยยิ้มใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ สโลแกนเรือไฟฟ้า Electric Boat นั่งสบายปลอดภัยไร้มลพิษนะครับ ก็จะมีสถานีให้บริการอยู่ มีแจ้งว่าไปที่ไหนบ้างนะครับสถานีสาทรศรีพระยากรมเจ้าท่าราชวงศ์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ท่าราชวงศ์นะครับ สะพานพุทธราชินี ก็จะมีเหมือนเส้นทางสายรถไฟฟ้าเลยนะครับ ท่าเรือข้ามฟากเรือบริการแม่น้ำเจ้าพระยามีจุด จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วนะครับจำหน่ายบัตรโดยสาร บรรยากาศ หน้าท่าเรือราชวงศ์ครับผม ตรงนั้นก็จะเห็นตึกคู่ไอคอนสยามนะครับที่เห็นไกลๆตรงนั้นคือตึกไอคอนสยามครับ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดพักคอยของผู้โดยสารครับผม นี้มาชมบรรยากาศท่าเรือด่วนเจ้าพระยานะครับท่าเรือราชวงศ์ ตรงนี้ก็จะเห็น โค้งน้ำไอคอนสยามด้านโน้นนะครับ ท่าราชวงศ์กรมเจ้าท่าสะพานพุทธ อันนี้น้ำลงครับน้ำลงแรงเลยไหลแรงเลยครับโน้นก็จะเห็นเป็นวัด ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรนะครับ ไม่แม่นในข้อมูล โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมบรรยากาศครับ สี่แยกราชวงศ์ตรงเข้ามา ก่อนจะเลี้ยวซ้ายไปถนนทรงวาดก็จะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้นะครับ มีเรือข้ามฟากด้วยนะครับ มีเรือด่วน เจ้าพระยาท่าเรือใหญ่ครับท่าเรือราชวงศ์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศท่าเรือ ราชวงศ์ตรงถนนราชวงศ์นะครับ จาก เยาวราชเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับสี่แยกราชวงศ์เลี้ยวซ้ายวิ่งมาสุดทางเลยก็จะมีท่าเรือ ให้บริการอยู่นะครับ ทั้งเรือด่วนเรือเล็กเรือข้ามฟากเรามากินข้าวร้านเป็ดตุ๋นราชวงศ์กันดีกว่า จอดหน้าร้านเขาแล้วไหนๆก็ จอดเข้าไปถ่ายบรรยากาศท่าเรือราชวงศ์แล้วก็มากินข้าวต่อครับ เป็ดตุ๋นราชวงศ์ครับ กินข้าวกันดีกว่าครับมาแววมาแววมาท่าน้ำราชวงศ์ก็ต้องกินเจ้านี้แหละครับเป็ดตุ๋นราชวงศ์ เจ้าเก่า เป็ดตุ๋นราชวงศ์มาถึงราชวงศ์ก็ต้องกินเป็ดตุ๋นราชวงศ์ครับ จัดไป ร้านเป็ดตุ๋นราชวงศ์ครับร้านเก่าแก่ ท่าน้ำราชวงศ์ครับสี่แยกราชวงศ์ เรียบร้อยครับ แป๊บเดียว ทำเวลา มาที่นี่ต้องทำเวลาทุกอย่างครับ หลังจากเดินโตเตโตเตท่าเรือราชวงศ์แล้วก็หมดแรงเติมพลังให้ตัวเองเลยครับ รายการอาหารต่างๆนะครับ มีหลายอย่าง ร้านเก่าแก่นะครับ ตบท้ายด้วยชามะนาวหน่อย แล้วก็ไป
ไข่ด้วยสองฟองกลับบ้าน แล้วหนัง100ไข่สอง
เป็ดตุ๋นราชวงศ์ร้านเจดานะครับเพื่อนๆใครมาเที่ยวแถวสำเพ็งมาซื้อของเดินเมื่อยแล้ว มาเติมพลังนะครับผมแนะนำร้านนี้ เจ้าเก่านะครับอยู่มานาน ท่าน้ำราชวงศ์ครับผม จัดไปครับ กินแล้วก็ไป เป็ดตุ๋นราชวงศ์ครับตบท้ายด้วยชามะนาว ร้านนี้นะครับ ได้รายการอาหารอร่อยจากททบ 5เลยครับเปิด จันทร์เสาร์ 10:30 ถึงทุ่มหนึ่งนะครับร้านนี้ เป็ดตุ๋นราชวงศ์ครับ บรรยากาศหน้าท่าน้ำราชวงศ์ครับ แจ่ม กินแล้วก็ไป จัดไปครับเพื่อนๆ